สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้พาหนุ่มหล่อเกาหลีสไตล์เกาหลีนะครับ ไป ออกต่างจังหวัดนะครับ หลังจากฝึกซ้อมขับรถคล่องแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปต่างจังหวัดกันออกต่างจังหวัดนะครับ วันนี้เราจะไปสระบุรีกัน ไป แถวลำตะคองนะครับ นักเรียนอยากไปแถวนั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ดูซิว่าจะไปถึงไหมมันดูกันครับ เราไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะไปรอดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามุ่งหน้า ออกจากกรุงเทพแล้วนะครับ จากตอนนี้เราอยู่แถวดอนเมืองใช่ไหม
ใช่ครับ
ดอนเมืองนะครับ ตอนนี้แบตอยู่เหลือเท่าไหร่ครับ
อีก 500 เมตร
แบตอยู่ที่ 86% ครับวิ่งมา 62 กิโล
ใช้ทางออก 14 เข้าสู่แคราย
ตอนนี้แบตอยู่เหลือ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ดูว่าไปอย่างเดียวเนี่ยจะถึงไหมนะครับ ไปดูนะครับ อันนี้รถไฟฟ้านะครับ พานักเรียนออกต่างจังหวัด มองไกลๆครับมีไฟเบรกไหมถ้ามียกเท้ามารอไหลมานิ่งๆมองไกลๆไปนู่นเขามีไฟเบรกหายหรือยังถ้ายังไม่หายก็ต้องชะลอนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราไม่ดูสังเกตไฟเบรกดีๆอาจจะไปจิ้มตูดท้ายเขานะครับ เวลาขับรถ เรามาถึงรังสิตแล้วนะครับผม นะครับคราวนี้ก็วิ่งตรงๆยาวๆเลยนะครับผม อยู่เลนขวาเวลาขับรถนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่ามีใครมาจี้ตูดไหมนะครับ ดู กระจกมองหลังดีๆนะครับ ดูแป๊บเดียว1วิไม่เกิน2วิแล้วกลับมามองด้านหน้านะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปยาวๆ ถ้าเลนซ้ายเข้าเลนกลางได้เราก็เข้า แต่ถ้าเข้าไม่ได้วิ่งขวาไปก่อน ด้านหน้ามีรถใหญ่เลนกลาง เราวิ่งเลนนี้ไปก่อนนะครับ ค่อยหาจังหวะเข้าซ้ายด้านหน้า วิ่งตามปกติไปได้เลย นั่นน่าจะเป็นโค้งขวานิดๆนะ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
90 ครับ
90 นะโอเค วิ่งยาวๆไปเลย แบตเรายังเราชาร์จมาเต็มแล้วแหละแต่เราเมื่อเช้าเราไปซ้อมวิ่งกันนิดนึง นะครับเหลืออยู่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ดูซิว่าจะถึงไหม ตรงไปเรื่อยๆตามทางเลยครับ เวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ สังเกตไฟเบรกดีๆ มองไกลๆนะครับ เวลาขับรถนะ ถ้าเป็นแท็กซี่มองทะลุกระจกไปเลย ด้านหน้ามีไฟเบรกมีอะไรไหมนะครับ เพราะว่ากระจกแท็กซี่เขาจะใสนะครับ หรือบางทีสังเกตไฟเบรกใต้ท้องรถ เวลาเราขับกลางคืนเนี่ยมันจะมีไฟเบรกลอดใต้ท้องรถมา ถ้ามีไฟเบรกมาปุ๊บก็เราก็ดู ถ้าข้างหน้าเบรกยังไงข้างหน้าเรายังไงก็เบรกนะครับชะลอนะครับด้านหน้ามีไฟเบรกครับเบรกครับผม เวลาเบรกนะครับ ดูด้านหน้าไกลๆมันจะมีรถกระบะเขามีไฟเบรกอยู่ด้านบนนะถ้ามีไฟเบรกด้านบนโผล่มานี่เราเตรียมตัวชะลอเลยนะครับ ที่รถกระบะยกสูงอะไรก็แล้วแต่นะมันจะมี ไฟเบรกอยู่ด้านบนของเขานะครับ แถวๆนู้นนะถ้ามันมีไฟเบรกนะครับถ้ามีไฟเบรกนี่เรารอเลยครับ แล้วเวลาเบรกปุ๊บอย่าเบรกแล้วจนหยุดนิ่งไหลนิดๆไหลตามเขาไปก่อนนิดๆนะครับ เราจะได้ไม่โดนชนท้ายนะครับ วิ่งเลนขวาก็ต้องระวัง วิ่งเลนขวาเพลินๆปุ๊บเขาเบรกเนี่ยต้องสังเกตดีๆครับเนี่ยมันจะมีไฟเบรกด้านบนเนี่ยถ้าเรารถยกสูงถ้าเราขับมาไกลๆเรามองสังเกตตรงนี้เลย นะครับผม แล้วก็มือใหม่นะครับมือใหม่เวลาขับรถเนี่ย ก็จะมีระยะห่างทิ้งระยะห่างแล้วก็จะมีรถปาดเข้ามาเนี่ยก็จะเบรกหัวทิ่มนะครับสังเกตดีๆ นะมันจะมีรถปาดเข้ามา เป็นเรื่องปกตินะครับเวลาเบรกก็ชะลอเบาๆก็พอนะครับไม่ต้องเบรกจนหัวทิ่มนะครับ แล้วก็ทิ้งระยะห่างประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะตามไปเรื่อยๆเลยมีระยะในการเบรกนะครับผม เวลาขับรถตามต่างจังหวัดนะครับออกต่างจังหวัด ด้านหน้าเป็นรถกระบะรถยกสูงรถใหญ่รถ PPV เนี่ยนะครับ ถ้ามือใหม่ไปขับปุ๊บจะมองไม่เห็นเลย ขวาก็มองไม่เห็นซ้ายก็มองไม่เห็นเพราะว่าคนนั่งทางฝั่งขวานะครับ
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
ทีนี้ถ้าเราไปอยู่เลนกลางนะครับลองเข้าเลนกลางสิ เข้าได้ไหม มีรถกระบะมาตรงไปก่อน แต่ถ้าเราจะมองเนี่ยเราต้องชิดขวาไปนิดๆเราจะเห็นเราถึงจะมองเห็นนะครับเราต้องชิดเส้นฝั่งโน้นไปเราถึงจะมองเห็นทางด้านขวาของเราอย่าเพิ่งเข้าด้านหน้ามีรถใหญ่ ตรงไปก่อนครับ เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวิ่งตรงไปก่อนครับ อันนี้ เวลาเราอยู่เลนกลางเนี่ยเราจะเห็น เลนนี้มีไฟเบรกไหม เลนเรามีไฟเบรกไหมนะครับเวลาเราสมมติว่าเราอยู่เลนกลางเราจะเห็นฝั่งขวาเนี่ยมีไฟเบรกนะครับ เวลาขับรถดังนั้นถ้ามือใหม่ยังขับตามที่ไม่เป็นจังหวะเบรกยังไม่เป็นอย่าเพิ่งไปอยู่เลนขวานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเบรกกระทันหันเนี่ยเราจะเอารถไม่อยู่นะครับแต่ถ้าเราอยู่เลนกลางสมมติว่าหน้าพี่ใหญ่เราจะเข้าเลนกลางครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับปึ๊บเห็นหน้ารถระเบียบเข้ามาครับ เห็นไหมครับปึ๊บเนี่ยเราจะมองเห็นเลย จะมองเห็นเลยตรงนี้นะครับมีไฟเบรกไหมมีใครแช่ขวาไหม เลนนี้มีไฟเบรกไหมเลนนี้มีไฟเบรกมีการเปลี่ยนเลนไหมถ้าอยู่เลนกลางนี่ยุทธศาสตร์ตรงนี้มันจะดีครับ ถ้าไปแช่ขวาบางทีมันวิ่งมาเนี่ย มันดูไม่ออกครับเพราะว่าคันใหญ่เขาบังนะครับถ้าเราอยู่เลนกลางนี่เรามองทะลุไปได้เลยเห็นไหมเนี่ยช่องนี้เรามองเห็นคันด้านหน้าได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเวลาขับรถต่างจังหวัดก็ ถ้ามือใหม่จริงๆไม่ชินทางก็ดูเลนกลางไปจะดีกว่าครับผม มาถึงที่ชาร์จแล้วนะครับผมนี่ ที่ชาร์จนะครับ ตรงนี้จะเป็น Type 2 CCS 2 นะครับ CCS 2 เนี่ย ที่ชาร์จแบตมันจะเร็วกว่า Type 2 นะครับดังนั้นคนจะนิยม CCS 2 มากกว่านะครับมันจะชาร์จเร็วกว่านะคราวนี้แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีคนจองอยู่นะครับ <laughs> เราต้องรอแต่คนจองยังไม่มานะครับเราก็รอนะครับตอนนี้นะครับ มันเป็นบ่าย 2นะครับรอบ่าย 2 10 นาทีนะครับรอบ่าย 2 10 นาทีถ้าเขาไม่มาเราถึงจะใช้งานได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมานะครับก็ต้องรอโอเค มาดูที่ชาร์จ
ไม่ได้นะ Occupy
แล้วก็ทำการสแกน ฟึบ ชึบ
สตาร์ทเลยครับ ครับ เริ่มเลย
เริ่มปึ๊บ
แล้วก็เริ่ม
เริ่มปึ๊บ ฮะ กำลังเชื่อมต่อกับเครื่องชาร์จ
ได้เรียบร้อยครับโอ้โอเค
ปึ๊บแล้วก็เริ่มชาร์จครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับผม ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแรงไฟในการชาร์จนะส่วนตรงนี้ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ของเรานะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ชั่วโมงในการชาร์จโดยประมาณนะครับ ชาร์จเสร็จแล้วมันก็จะสายก็จะขาดแบบนี้นะแล้วก็ไปเดินเข้าห้องน้ำหรือว่าไปหาซื้อกาแฟหาซื้อข้าวทานรอเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ 80% เท่าไหร่นะ
29 นาทีครับ
29 นาทีได้กี่เปอร์เซ็นต์
ได้ 87%ครับ
87% แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วที่พอจะกลับบ้านนะครับแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมง สบายๆนะครับเวลาขับรถออกต่างจังหวัดมาจอดปุ๊บ ไปเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟไม่ถึงครึ่งชั่วโมงกลับมา80 กว่า เตรียมตัวลุยกันต่อเลยครับกลับบ้านกัน ทีนี้ครับชาร์จได้พอใจแล้วเราก็จะหยุดชาร์จนะครับตอนนี้เราต่อหน่วยนะ27 กิโลวัตต์ต่อหน่วยนะครับ เป็นเงินราวๆประมาณ100เท่าไหร่
152
152 บาทนะครับใช้เวลาไป37 นาทีในการชาร์จนะครับครึ่งชั่วโมงนิดๆเข้าห้องน้ำเข้าเซเว่นแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงนะครับเรียบร้อย ตอนนี้ก็ ตัดการเชื่อมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันนะครับแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเรียบร้อยครับสำหรับทริปนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้คุยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน